การประเมินข้อที่หนึ่ง กระโดดให้เท้าพ้นพื้นทั้งสองข้าง เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ จับมือน้องไว้แบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ย่อเข่าแล้วกระโดดพร้อมกันต่อเนื่องเป็นจำนวนสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำแบบนี้ค่ะ ควรระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยในระหว่างการกระโดด เด็กสามารถกระโดดได้เอง อาจไม่ต้องยกเท้าพ้นพื้นพร้อมกันทั้งสองข้างก็ได้นะคะ การประเมินข้อ ยืนขาเดียวให้ได้หนึ่งวินาที วิธีการประเมินนะคะ ให้ผู้ปกครองจับมือน้องทั้งสองข้างไว้นะคะ จับมือน้องไว้แล้วก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้นให้น้องดูนะคะ แล้วก็บอกให้น้องทำตามนะคะ พอจับมือน้องไว้ แล้วก็ลองปล่อยมือดูว่าน้องสามารถยืนขาเดียวได้หรือไม่ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปลี่ยนขาโดยจับมือไว้เหมือนเดิมนะคะ จับมือน้องไว้ทั้งสองข้างเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนขา แล้วให้น้องทำตาม พอน้องยกขาขึ้นได้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยมือน้องนะคะ ทั้งสองข้าง ลองสังเกตดูว่าน้องสามารถยืนได้ หนึ่งถึงสอง วินาทีหรือไม่นะคะ ถ้ายืนได้ก็แสดงว่าผ่าน ทักษะข้อต่อไปนะคะ คือทำตามคำสั่งต่อเนื่องได้สองคำสั่งกับวัตถุสองชนิดนะคะ ก็อย่างเช่น วิธีการประเมินนะคะ เช่นให้ผู้ปกครอง นำของมาสัก สามสี่ อย่างนะคะ อย่างเช่นครูก็จะมีแก้ว กระป๋องแป้ง ขวดเจล แล้วก็ปากกา อย่างนี้นะคะ ผู้ปกครองก็อาจจะวางของไว้ในในบ้านเราตามปกตินะคะ แล้วก็สั่งน้องว่าไปหยิบกระปุกแป้งให้แม่หน่อย หยิบกระป๋องแป้งให้แม่หน่อย หรือว่า อันไหนคือแก้วน้ำ อันไหนคือขวดเจล ก็ให้น้องชี้นะคะ ชี้ แล้วก็ให้หยิบบ้าง ให้ ให้หยิบมาให้หรือว่าให้ชี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆว่าน้องเข้าใจหรือเปล่า แล้วก็สามารถหยิบจับข้าวของที่เราสั่งได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็วิธีฝึกนะคะก็ อาจจะ สองคำสั่งก็อย่างเช่นว่า น้องบางคนอาจจะยังใส่เพิร์ดอยู่แพมเพิร์สอยู่นะคะ ก็ ถอดแพมเพิร์สเสร็จแล้วให้น้อง เอาไปใส่ถังขยะประมาณนี้นะคะ แล้วคอยสังเกตดูว่าน้องสามารถทำได้หรือไม่นะคะ เอ่อ เวลาที่ผู้ปกครองถ่ายวิดีโอก็ สามารถที่จะเลือกเลือกคำสั่ง หรือเอ่อ ทำกิจกรรมขึ้นมาเองก็ได้นะคะ กิจ- กิจกรรมที่ที่อาจจะไม่เหมือนที่ครูยกตัวอย่างก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ ให้ ให้มันสอดคล้องกับชีวิตประจำวันเราจริงๆนะคะ ว่าเด็กๆอ่ะสามารถใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้ได้หรือเปล่า ทำตามคำสั่งได้หรือเปล่านะคะ ทักษะข้อต่อไปนะคะ เลียนแบบวาดรูปวงกลม วิธีฝึกทักษะ สอนให้เด็กวาดรูปวงกลม ใช้ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีดินสอแล้วก็กระดาษ แต่ในคลิปนี้ครูจะใช้เป็นปากกาเคมีนะคะ จะได้เห็นเส้นที่ชัดมากขึ้นนะคะ ผู้ปกครองจับมือน้องวาดรูปวงกลมนะคะ แล้วขณะที่วาดให้ผู้ปกครอง กำหนดจุดก่อนนะคะ จุดเริ่มต้น และขณะที่เราวาด ที่จับมือน้องวาดเนี่ยนะคะ ก็พูดไปด้วยว่า เราจะวาดรูปวงกลม ก็ลากเส้นช้าๆก่อนนะคะ จับมือน้องทำช้าๆก่อน ไม่ต้องวงใหญ่มากนะคะ พอลากเส้นมาถึงจุดเริ่ม จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ให้เราบอกว่าหยุดและยกมือขึ้น ยกมือจับมือน้องขึ้นด้วยนะคะ บอกว่าหยุด เพื่อเป็นสัญญาณให้น้องเข้าใจว่า เส้นเนี่ยมันบรรจบกันแล้ว เป็นวงกลมแล้วให้หยุดนะคะ พอน้อง เอ่อ เราก็ สอนน้องทำ พาน้องทำสักหลายๆรอบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดการช่วยเหลือลง จนน้องสามารถทำได้เองเมื่อลากเส้นมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ